วันนี้เราจะลองสูตรเปียกปูนจากฟักทองนะครับ ซึ่งเราใช้เบสของ มันญี่ปุ่นที่เราทำเองนะครับ เป็นแป้งมันคุริโคกาเนะสีขาว แล้วก็ใส่กับเนื้อฟักทอง นมธัญพืชนะครับ แล้วก็มีโปรตีน isolate ครึ่งสกู๊ป ส่วนปริมาณแป้งคุริโคกาเนะที่เราใช้ใช้แค่ครึ่งสกู๊ปเองนะครับ ประมาณสักสิบ สิบเจ็ด สิบแปด กรัมเองนะฮะ และใช้ psyllium husk นะ psyllium husk นี่ก็จะใช้ไม่เยอะครับ ใช้ประมาณ สอง ช้อนชา อ่า ตอนนี้กำลังเริ่มฟูเด้งแล้วนะฮะ เพราะว่าเราต้องการ texture ที่มันหนึบนะ คือ texture ความหนึบเนี่ย คุณสมบัติเนี่ยจะอยู่ในแป้งมัน กับพวกแป้งข้าวเหนียว นะครับ อันนี้เนี่ยเราใช้ psyllium husk เพราะว่ามันไม่ มันไม่เพิ่มแคลอรี่ขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มคาร์โบไฮเดรตขึ้นมาสูง ซึ่ง เนื้อตัวแป้งที่เราผลิตมาจากมันญี่ปุ่นเนี่ย มันมาเต็มฟอร์ม มันไฟเบอร์เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ปริมาณน้อยด้วยนะครับ เทคนิคนี้นี่น่าจะทำอาหารสุขภาพออกมาได้ดีมากเลย โดยเฉพาะสาย diet หรือว่าแม้แต่คนคุมนะ คุมเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อ่า ถ้าเกิดว่าแบบเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ สามารถกินอันนี้ได้นะครับ นี่เริ่มละ เริ่มจับตัวละ นะฮะ นี่ ซึ่งโอเค ความหวาน อ่า ความหวานอาจจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยเราใช้เป็น อ่า นม นมถั่วเหลืองซังๆเลย เราจะใช้กะทิก็ได้นะ นะฮะ ใครอยากได้กะทิก็ใช้กะทิ หรือจะใช้เป็นนมธัญพืชตัวอื่น นมพิตาชิโอ นมแอลมอนด์ได้หมดอะนะฮะ ซึ่งการกวนแบบนี้นะครับ อ่า ความร้อนที่อยู่ภายในเนี้ยมันไม่เกินร้อยองศาเลยครับนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะปลอดภัยนะ คาร์โบไฮเดรตที่เราทำขนมลักษณะนี้จะเกิดค่า ไอ จี ต่ำมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบสายสุขภาพเลยล่ะครับ โอเค ได้ที่แล้ว กวนไฟอ่อนนะครับ อย่ากวนไฟแรงนะ อันนี้อาชัยใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับ กวนใจเย็นกวนไปเรื่อยๆ ก็ไม่นานหรอกครับนะ เนี่ย ถ้าได้ที่แล้วคือมันจะเป็นเงี้ย มันจะติดพายเงี้ยนะฮะ มันจะติดพาย ถ้ามันตกคือมันตกไปเปาะอย่างนี้เลยนะ มันไม่ใช่แบบไหลแบบน้ำไม่ได้นะครับ นี่ นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเทใส่พิมพ์นะครับ เราทาน้ำมันมะพร้าวเคลือบไว้ที่พิมพ์นะครับ ป้องกันการติด แล้วก็ใส่ลงไปเลย มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ขนมตระกูลเนี้ยเขาเรียกขนมข้าวปาดนะนะครับ หรือว่าพวกเปียกปูนเนี่ย ตอนแรกมันจะนิ่มอย่างนี้ แต่พอมันเย็นขึ้น เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวนะครับ อ่า เราก็จัดนะครับ อ่า จัดฟอร์มไว้ก่อน อ่า จัดฟอร์มให้มันได้รูปได้ทรงก่อนนะ แล้ววางไว้เฉยๆ รอจนมัน เย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยเคาะออกมานะเคาะออกมาไม่ยากเพราะเราทาน้ำมันมะพร้าวไปแล้วโอ้แค่นี้ขนาดยังไม่เย็นดู texture ดิ โอ้โห นี่ นะสายขนมทั้งหลายนะไม่ต้องทำลายสุขภาพกันอีกแล้วนะครับโอเคเย็นแล้วนะครับนี่ เย็นแล้วเราก็คว่ำได้เลยครับปึ๊บ นี่ เราทาน้ำมันมะพร้าวไว้แล้วนะครับ มันก็จะออกมา ไม่ติดเลยเห็นไหมครับไม่ติดเลยนี่ดู texture ครับนี่มันต้องอย่างนี้ครับ เหนียวหนึบนี่สไตล์ขนมเปียกปูนชั้นเลิศครับที่มาจากฟักทองและ มันหวานญี่ปุ่นคุริโคกันเนะแหมอาหารสุขภาพจริงๆนะครับนี่ไฟเบอร์สูงมากนะอันนี้นี่ชนิดที่ว่าแบบดูดซึมนี่หลังลำไส้เล็กตอนต้นเลยครับนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่เราจะย่อยน้ำตาลได้ช้ามากนะครับ ทีนี้เราจะมาลองชิมกันแล้วนะครับดู texture ดู texture โอ้โห อื้อหือ คุณสมบัติ ได้ตามเทคนิคที่จัดเอาไว้เลยนี่มันต้องอย่างนี้เลย เนิบเขาเรียกว่าเนิบ อยากเนิบเนี่ยส่วนใหญ่ <coughs> เขาจะใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวเหนียวนะครับซึ่ง มันมีแคลอรี่แล้วก็อินซูลินมันก็กระตุ้นเพิ่มนะครับแต่ว่าเราใช้ตัว psyllium husk เนี่ยมันจะได้คุณสมบัตินี้เลย อือหือ อร่อยอร่อย แม่ เป็นขนมที่ไม่ต้องทำลายสุขภาพจริงๆเลย ในขณะที่คุณยัง ไดเอทอยู่นี่นะอือหือหรือควบคุม อืม อร่อยเกิน โอ้ อะไรจะอร่อยขนาดนั้นหอมฟักทอง นะแล้วก็แบบละมุนมากเลยมันเนี่ยเนื้อไอ้มันคุริคุกะเนะนี่นะแม่ละมุนจริงๆเลยนึบ